สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานเครื่อง Syringe Pump นะครับ ยี่ห้อ ENMIND รุ่น EN-S7 ครับ แนะนำปุ่มการทำงานกันนะครับ ปุ่มแรกนะครับ อันนี้จะเป็นปุ่มเมนูนะครับ ปุ่มที่ 2 เป็นไล่ฟองอากาศหรือเร่งสารละลายนะครับ ปุ่มที่ 3 จะเป็นเปิดปิดเครื่องนะครับ อันนี้จะเป็นไฟสถานะการแจ้งเตือน ปุ่มนี้จะเป็นปุ่มสตาร์ท ปุ่มนี้จะเป็นปุ่ม stop อันนี้เป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับ รองรับอนาคตนะครับ อย่างแรกวิธีการเปิดเครื่องนะครับ กดปุ่มเปิดค้างไว้นะครับ จนไฟติดนะครับ ครับ เมื่อไฟติดเราปล่อยได้นะครับ เหมือนอันนี้เครื่องจะถามว่าเรียกใช้ค่าที่ตั้งล่าสุดหรือไม่นะครับ ถ้ากดใช่นะครับ เครื่องก็จะจำค่าที่เราตั้งล่าสุดไว้ ถ้ากดไม่นะครับ เครื่องเขาจะเคลียร์ค่าออกนะครับ เรากดใช่ปุ๊บ อันนี้จะเขียนว่า ไม่ต้องการเสียบปลั๊กไฟใช่ไหม อันนี้จะเกิดขึ้นต่อเมื่อตัวเครื่องไม่ได้มีการเสียบปลั๊กไฟนะครับ เรากดตกลงไป ครับ อันนี้จะเป็นหน้าจอการทำงานนะครับ หน้าจอแรกนะครับ อันนี้จะเป็นกำหนดค่าครับ อันนี้คือค่าที่เราต้องการให้นะครับ อันนี้อัตราก็คืออัตราการไหลนะครับ แรงดันนะครับ อันนี้เวลานะครับต้องการให้ อย่างแรกนะครับ วิธีการใส่กระบอกฉีดยานะครับ เรากดตัวจับ syringe ก่อนนะครับ ตัวบีบนะครับ แล้วยืดออกมานะครับ แล้วก็ดึงตัวล็อก syringe นะครับ สังเกตจะมีเลขบอกครับ 1 คือดึง 2 คือบิดทางขวานะครับ ตามลูกศรที่เขาบอกเลย ก็อันนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ตัวเครื่องนี้ก็สามารถใช้ได้ตั้งแต่ 5 ml นะครับ 5 ml 10 ml 20 ml นะครับ แล้วก็ 50 ml อันนี้ก็จะใช้ได้หลายขนาดเลยนะครับ ผมลองทดลองใส่นะครับ อย่างแรกเราเอาสารละลายใส่กระบอกก่อนนะครับ แล้วก็เอาก้าน syringe นะครับ ใส่เข้าไปในร่องตัวเครื่องนะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็เอาตัวล็อก syringe นะครับ ปิดเข้าไปก็โดยการดึงก่อนครั้งแรกครับ ดึงบิดซ้าย แล้วก็ดันเข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้นนะครับ เราบีบคันโยกตัวนี้เพื่อล็อกก้าน syringe ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดเข้าไป สังเกตครับ ตัวเครื่องจะ detect นะครับ ยี่ห้อกระบอกฉีดยานะครับ โดยนี้เราใส่นิโปไปนะครับ ก็เลือกนิโปตรงนี้ สังเกตตรงนี้จะมีขนาดบอกนะครับ ว่าเราใส่ไปขนาดเท่าไหร่ 10 ml นะครับต่อมานะครับจะเป็นการตั้งค่าตรงนี้นะครับ เราใส่ค่าที่เราต้องการให้ได้เลยครับ สมมุติเราต้องให้สารละลายในกระบอกนี้เท่าไหร่10 ผมใส่ไป 10 นะครับ แล้วก็จะมีอัตราการให้นะครับ กดเข้าไป สมมุติผมต้องการให้ 200 นะครับ เครื่องก็จะกำหนดเวลามาให้นะครับ อัตโนมัติ อันนี้จะเป็นที่ 3 นาที พอเรากำหนดค่าเสร็จเราสามารถกดเริ่มโดยการกดปุ่มสตาร์ทตรงนี้ได้เลยนะครับ เครื่องก็จะเริ่มดัน ตัวกระบอกไปนะครับ ถ้าเราต้องการเร่งสารละลายนะครับเรากดปุ่มตรงนี้ได้นะครับโบลัสตรงนี้ เข้ามาตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นปริมาตรที่เราต้องการให้นะครับอัตราเวลานะครับจะใช้การตั้งค่าที่เหมือนกันนะครับสมมุติปริมาตรที่เราต้องการให้ สัก 3 ml นะครับ อัตราผมลองให้สูงสุดนะครับเครื่องนี้จะให้สูงสุดได้ที่ 2,000 นะครับอยู่ที่ขนาดกระบอกฉีดยา นะครับอันนี้เขาคำนวณให้ว่า36วิเราสามารถกดเริ่มได้เลย ก็เวลา เร่งสารละลายจะมีเสียงเตือนนะครับอันนี้จะเตือนว่าโบลัสทุกๆ1 cc นะครับ ครับอันนี้จะเตือนเมื่อ ปริมาตรใกล้ถึงนะครับก็จะมีการแจ้งเตือนเหมือนกัน ถ้าเราต้องการเปลี่ยนอัตราที่ต้องการให้นะครับ เราสามารถเปลี่ยนตัวเลขได้เลยโดยที่กดที่ตัวเลขนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นที่สมมติผมต้องการลดเป็น100ก็สามารถกดเปลี่ยนได้เลยโดยที่ไม่ต้องหยุดการทำงานนะครับ หรือว่าต้องการเปลี่ยนไปที่อัตราสูงสุดนะครับ สามารถเปลี่ยนได้เลย ครับ จะมีเตือนเหมือนกันครับใกล้หมดกระบอกอะไรอย่างนี้นะครับ เวลามีการแจ้งเตือนนะครับจะมีบอกว่าหมดระยะกระบอกฉีดยาอันนี้จะเป็นการแจ้งเตือนเมื่อ ตัวกระบอกฉีดยาหมดก่อนการให้นะครับ เราก็ตกลง เมื่อให้เสร็จเขาจะมีเตือนว่า สิ้นสุดปริมาตรที่กำหนดตรงนี้เขาจะมีอัตรา KVO ให้ กันเลือดอุดตันกันเลือดไหลย้อนนะครับ ตรงนี้ ต่อมานะครับวิธีการไล่ฟองอากาศนะครับเราสามารถกดปุ่มตรงปุ่มที่2ได้นะครับกดค้างไว้ นะครับ ก็สามารถไล่ฟองอากาศออกได้ กับ2นะครับก็สามารถกดไล่ปุ่มไล่ตรงนี้หน้าจอได้แล้วกดใช้ตรงนี้ เหมือนกันนะครับ ก็ถ้าการกดหยุดก็กดตรงนี้ได้เลยปึ๊บ ต่อมาวิธีการเอาสลิงออกนะครับบีบ คันโยกด้านข้างนะครับแล้วก็ยืดออกมาตรงนี้แล้วก็ดึงที่ล็อกไว้นะครับแล้วพร้อมจับก้านสลิงไว้ ดึงแล้วก็บิดขวาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ออกมา จากนั้นเราก็ ดึงตัวล็อกนะครับแล้วก็บิดกลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็บิดคันโยกเข้ากับเครื่อง ต่อมาปิดเครื่องนะครับกดปุ่มปิด1ครั้งนะครับ แล้วก็กดที่ปิดเครื่องครับ